สวัสดีครับ ผมไก่เอเวอเรสต์นะครับ ผมวันนี้ก็มาติดตามนะครับ สวนของแม่แม่อะไรนะครับแม่
แม่สอน
ของแม่สอนนะครับ ผมที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะครับ ผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยครับว่าใช้ปุ๋ยของเราแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมว่าผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ต้นยางนะครับนี่ครับสวัสดีครับแม่
จ้ะ
ครับ ผม เป็นยังไงบ้างครับแม่ ตั้งแต่เอาปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรามาใช้ครับแม่
มันก็เขียวดี
ใบเขียวดีอยู่ใช่ไหมครับ
ใบเขียวดี
เป็นไงครับแม่มันมีการเปลี่ยนอยู่ใช่ไหมครับแม่
อ่า
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เนาะ ครับ
แผลก็เซาไว
อ๋อแผลที่เรากรีดครับนะโดนเข้าไปครับแม่อ๋อ
แผล อืม
มันก็
มันก็เศร้ามันก็เศร้าไปน้ำมันก็เศร้าไปน้ำ
เซาไว ครับผม อืม
แต่ว่ามันเศร้าไปน้ำเลยนี่อืมอืม
อ๋อรู้สึกวันเซาไวแผลมันดีขึ้นเนาะครับแม่เนาะ
แผลมันดีขึ้น
อ๋อ
อืม
ครับ
มันก็ติดตามมันก็เศร้าไปน้ำแม่ว่ามันต่างกับปุ๋ยอย่างอื่น
ครับ ครับ อืม อันนี้แม่ก็เพิ่งจะใช้ของเราครั้งแรกเนาะครับแม่เนาะ
ปีแรก
ปีแรกเนาะครับแม่เนาะเพิ่งจะใช้ของเราปีแรกนะครับ แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับแม่
มันก็
น้ำยางเป็นไงบ้างครับ
มันข้นดีอยู่น้ำยาง
อ๋อน้ำยางข้นดีอยู่
จกง่าย
จกง่ายพร้อมอืมครับ
เออ มาเฮาเอาอันนั้นขวดขวดนี่กิ่งคอนร่อนรวดแต่กี้จ้างหมู่มาจกซุมือบ่ต้องจ้าง
ครับผม
เออมันจกง่าย
<laughs> จกง่ายขึ้นนะครับแม่
เออเออจกง่าย
จกง่ายพร้อมด้วยครับไม่ติดโปเนาะ
มันเออ บ่บ่
ครับบ่ติดโปครับเดี๋ยวดูต้นนี้หน่อยครับแม่พาไปดูต้นนี้นะครับ
บ่บ่เฮ็ดง่าย
ผม
มันก็เฮ็ดง่าย
เดี๋ยวเนี่ย
จกง่ายขึ้นนะบ่ต้องจ้างเขาเจ้า
ครับ ครับ อันนี้กี่มีดครับแม่เนี่ย
สาม
สามมีดนะครับ นี่นะครับ สามมีดนะครับ เต็มโปเลยนะครับสามมีดนะครับ ผม
ปูใหญ่
โปใหญ่
อืมปูใหญ่
ครับ อันนี้โปโลครับแม่เนี่ย
อืมปูใหญ่
โปโลครับ ผม มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เนาะครับแม่เนาะ
อืมมีอยู่
อื
เซลล์ผิวมันก็ดีขึ้นอยู่แต่กี้พวกแม่ก็กรีดบาดเนาะ
ม ครับ
มันนั่น
อืม
มันนั่นบ่ทันเคยกรีดแบบนี้มันก็แผลมันก็เซาไปนำ
ครับ อ๋อ
ดีเติบอยู่นี่แม่ว่า
ดีแผลก็ดีขึ้นอยู่นะครับแม่เนาะ
อืม อืมดีขึ้นอืม
รักษาแผลพร้อม
สาแผลว่า
อันนี้ใช้ทั้งแบบชนิดเม็ดแล้วก็น้ำเลยใช่ไหมครับแม่ใช้สองอย่างเลยเนาะ
อืมอืมอืม อืมน้ำก็บ่ใครสีดท่อ
ครับผม ใส่เม็ดเนาะ
ปุ๋ยเม็ดอะเออ
ครับผม
ปุ๋ยเม็ดหันใส่หมดอยู่
ครับผม ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ สวนยางนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นหน่อยครับแม่เดินทางนี้หน่อยครับ แม่ออกหน้าเลยครับ เดินนำเลยครับแม่
ตัวตาย
ต้นนู้นนะครับ ผม ต้นที่มีโปอยู่ข้างล่างนะครับ ผมมาดูต้นนี้
เพราะว่าดีมันล้นมันตกสูมันบ่ติดโปมันสิร่อนกันถึงมาหมด
อืม ครับ
แต่กี้มันก็จ้างแล้ว
อืม
จ้าง
อันนี้ก็
เปลี่ยนโป
ต้นนี้ก็สองโปนะครับ
ได้ต้นแม่ของเขาเปลี่ยน
อันนี้โปแรกนะครับ โปที่สองก็เตรียมขึ้นแล้วนะครับแม่เนาะ
เตรียมขึ้นแล้ว
ครับ โปที่สองก็เตรียมแขวนแล้วครับ อันนี้โปแรกก็ลงแล้วครับ โปแรกล้นแล้ว เป็นไงครับแม่ ถ้าดีอย่างนี้เราจะใช้ต่อไหมครับแม่เนี่ย
ใช้เลย ใช้
ใช้ต่อนะครับ
ใช้ปุ๋ย
ครับผม อันนี้ก็คือสวนของแม่สอนนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยเม็ดนะครับ ก็ดูใบยางนะครับผม
ใบยางก็ มันก็เขียวดีอยู่ แต่กี้แม่ มันเป็นแตงแห้งอยู่ได้ลูก
ครับ
มันก็เขียวดีอยู่
แล้วก่อนนี้ที่ยังไม่ใช้นี่เป็นยังไงบ้างครับแม่ ก่อนที่ยังไม่ใช้ปุ๋ยของเราเลยครับแม่
มันก็จกยาก มันติดโปพร้อม
จกยากพร้อม ครับ
ติดโป มันติดโปพร้อม
ครับผม
มันต้องจ้างคือเทีย
ครับผม
จ้าง ยามจกก็จ้าง
ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณแม่สอนมากนะครับผม